ครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็วันนี้เรามารีวิวนะครับก็มาลงชุดเครื่องเสียงบ้านนะครับประชันนะฮะตัวนี้ก็ มากับช่างซ่านะฮะช่างซ่าตู้ลำโพงกลางแจ้งนะครับแล้วก็มาโดยร้านจุ๊บอินเตอร์ก็เอา เพาเวอร์STOM นะครับ เพาเวอร์STOM ตัวนี้เป็นรุ่น ST นะตัวนี้นะครับ ST 4000 นะฮะ2ตัว 3,000 1ตัวเนี่ยปลั๊กไฟ ST 10 1ตัวนะครับแล้วก็ปีตัวนี้ยังอยู่ในช่วงโมอยู่นะครับก็ยังไม่เสร็จนะครับเป็นปี4ทางนะครับไมค์4ตัวนะครับแยกเบสกลางแหลม horn นะฮะก็ตอนนี้ก็มีเวลาหยุดพักสักแป๊บหนึ่งนะครับก็เยอะแยะมากมายนะครับกับชุด 4x4 demo นะครับทางภาคกลางเขาก็จะเน้นเป็นตู้เสียงกลางนะครับตู้เสียงกลางแล้วก็แยกเป็นแหลมแบบนี้นะครับนี่ครับประมาณนี้นะ เขาก็จะทำประมาณนี้นะครับถ้าเป็นทางภาคอีสานภาคเหนือหรือว่าไงก็จะเน้นเป็น demo แบบนี้นะครับตู้เสียงกลางแหลม line array แบบนี้นะครับแล้วก็เบสนะครับแล้วก็เอา อันนี้เป็นเทอร์โบนะครับเทอร์โบช่างซ่าเอามาลงก็
พระเดช
4ใบนะครับกลาง4ใบแต่ที่นี่กับให้แหลมไป8นะครับเดินได้เลยครับได้เลยก็ประมาณนี้ได้ test ไปแล้วครับ test ไปแล้วแล้วตอนนี้เครื่องปั่นไฟมีปัญหานะครับก็เลยจะได้ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวดู หลายๆทีมงานนะครับ นี่ครับ พาไปดูนะครับก็แนวภาคกลางก็จะเป็นแนวนี้นะครับเป็นกลางเป็นแหลมแยกนะครับจะไม่เป็นตู้กลางแหลมนะครับก็ประมาณนี้ครับจุ๊บอินเตอร์ก็นี่ครับเอา power นะครับที่ขายลูกค้าจริงๆนะครับมาโรงงานนะครับแล้วก็ตัวนี้ นี่ ไฟดับนะฮะตอนนี้ก็ได้แต่ถ่ายคลิปแล้วกันนะครับก็ตัวนี้เป็นปลั๊ก ST10 เราก็มาผ่านสนามนะครับผ่านสนามแข่งนะครับแล้วก็ ST 2000 ตัวนี้เรามาขับแหลม8ตัวนะครับแล้วก็ ST 3000นะเรามาขับกลาง4ดอกนะครับแล้วก็ ST 4000 เรามาขับเบสครั้งละดอกนะครับก็ power เราก็บิดมาเรียบร้อยตัวนี้ มันยังไม่สมบูรณ์นะครับก็เลยยังไม่ลงขายนะครับไอปีตัวนี้เดี๋ยวรอสมบูรณ์น่าจะอาทิตย์2อาทิตย์หลังจบงานนี้น่าจะกลับไปทำให้สมบูรณ์ครับก็ นี่ครับช่างซ่าตู้ลำโพงนะครับ <laughs> ก็เอาลำโพง เอา power storm เรามาลงนะครับ แต่เราไม่บอกใครนะครับว่า ตู้ลำโพงเรายัดไส้21 นิ้วนะฮะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ
ท่านไหนที่ยังไม่ได้ปิดทองทำบุญนะครับ
ก็เดี๋ยวมีคลิปตอนเปิดกลางคืนให้ดูนะครับตอนนี้มันยังไม่มีเสียงนะครับก็ชมบรรยากาศไปก่อนนะผมเดินยังไม่ถนัดนะก็เลยพาไปเดินดู
หรือ
หลายๆทีมงานไม่ได้นะฮะ
รถราชบรรจุร่วมนะครับ
นี่ครับ เดี๋ยวนี้เขาก็ทางภาคกลางนะครับก็จะเน้นแบบนี้นะครับจับ DB นะครับหันชนนะฮะอย่างนี้จะเป็นงานหันชนก็ประมาณ5
เกจิ
เมตรนะฮะ
นะครับเกจิ
หันชนกันแบบนี้นะครับจับคู่ชนกันได้นะครับก็
นะครับร่วมทำบุญ
ประมาณนั้นนะฮะ
นะครับหรือติดชุดพระป่าของทีมงานวัดโจก็ได้นะครับ
ดูเอานะครับ ก็หลายทีมงานอยู่นะฮะ
ที่ทำบุญเราก็ให้
เดี๋ยวมาดูตอนกลางคืนแล้วกัน
เป็นกฐินนะครับกับพระเดชคุณพ่อนะครับเจ้าวาดนะครับ
นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับแต่อาจจะไม่ได้พูดอะไรนะเดี๋ยวให้ลูกน้องพาดู
ทีมไหนที่ยังไม่ลงทะเบียนนะครับ
พาถ่าย
ทะเบียน
เดินดูเดินถ่ายปะ
เข้าเลยนะครับ
ฮะจะเดินไปเดินดูเดินถ่ายไหม เดินไปถ่ายนะแต่ทีมงานเดินไหม ก็เดี๋ยวให้ทีมงานเดินไปดูนะครับแต่ไม่มีเสียงนะครับ ดูภาพบรรยากาศนะครับผม เป็นมีภาพ
น้ำดื่มในถังนะครับในถังนะครับน้ำดื่ม หรือท่านใดจะกินกาแฟร้อนก็เข้ามาได้ที่กองบริการนะครับเรามี ไว้ บริการเพื่อนๆพี่น้องชาวเครื่องเสียงนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับแก้ไขท่านหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราให้เปิดยาวเลยนะครับ อาจจะไม่มีโชว์นะครับไม่มีโชว์คู่นะครับดูก่อนนะครับดูเวลาก่อนนะครับให้ตัดกันยาวยันทุ่ม 45เลยนะครับ ขอพรขอโชคลาภไอ้ไข่อยู่ที่ลมได้นะครับ สามตัวบนก็ไอ้ไข่สี่แยกนะครับสามตัวล่างเอาไอ้ไข่วัดลม แบ่งกันเลย จับรางวัลเลยใช่ไหม6:30ทดเวลาบาดเจ็บกันนะครับ ท่านใดที่ไม่ลงทะเบียนมานี่เลยนะครับมาตรงนี้เลยนะครับลงทะเบียนมารับข้าวเครื่องดื่มตรงนี้นะครับที่หลอดครับเป็นถังนะครับ จ่ายได้ใช่ไหม จ่ายยัง โน่นเลยครับลงทะเบียนตรงของรางวัลเลยนะครับตรงนู้นนะครับตรงที่มีภาพยนตร์ ลงที่ใหญ่นะ
หลังจากนี้ จะเป็นการถ่ายทอด ตอนกลางคืนนะครับ ก็เสียงอาจจะแตกนะครับ พอดีถ่ายกล้องมือถือสดๆ ก็ขอประทานอภัยครับ ก็เน้นดูภาพนะครับ ปิดเสียงกันด้วยนะครับ มันฟังไม่รู้เรื่องนะครับตอนแข่งจริงนะครับ โอเคครับ